สวัสดีครับก็ เดี๋ยวเราไปตัดผมร้านเพื่อนกันนะวันนี้ก็ลองใช้ map ของเจ้า XMAX นะ มันดีอย่างหนึ่งมันใช้เป็นเขาเรียกอะไรนะGPS ในการนำทางนะครับ มาเดี๋ยวเราลองดูว่า แบบมันจะได้เรื่องขนาดไหนนะ อันนี้ผมล็อกพิกัดไว้ ร้านเพื่อนเลย ก็เดี๋ยวเราวิ่งตามเขา แต่ก็วิ่งทางที่ผมวิ่งประจำมาแหละแต่แค่อยากรู้ว่า มันจะได้เรื่องขนาดไหนนะครับ ไป นี่ก็ให้ไปกลับรถใต้สะพานนะเหมือนเส้นที่ผมวิ่งเลย แต่เขาจะไม่เหมือน Google อย่างหนึ่งก็คือ เหมือนเขาใช้ GPS ในการ เขาเรียกนำทางอ่ะ เมื่อกี้ผมมาจากซอยเล็กอ่ะมันก็มีบอกนะว่าเราต้องวิ่งเส้นไหนเส้นไหนแต่ว่ามันไม่มีเส้นนำทางแบบเหมือนขึ้นในจอเงี้ย แต่มันมีเส้นถนนให้เราดูนะว่าถนนข้างหน้าเป็นยังไง แต่ก็ค่อนข้างตรงนะครับแต่ว่าก็แอบ ช้านิดนึง น่าจะอยู่ที่พิกัดดาวเทียมด้วยหรือเปล่าไม่รู้ นี่ก็ เขาให้วิ่งตรงยาวเลยนะครับ จริงๆผมก็ยังไม่ชินกับ แบบ Google ของ ไม่ใช่ แบบของ X ของ XMAX นะครับ เขาคู่กับ Garmin เดี๋ยวผมว่าจะไปเปลี่ยนผ้าเบรกอยู่ ผมแอบ ผ้าเบรกเดิมมันเบรกไม่ค่อยหนึบเท่าไหร่ครับ แต่มันก็น่าจะประมาณว่า save จานเบรกด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่า ถ้าหนึบมากมันก็ค่อนข้างกิน ผ้าเบรกกับจานเบรกระดับหนึ่ง แต่ใจก็อาจจะไปใส่ Nexzter นะครับ แต่บางคนก็เชียร์ให้ไปใส่ อะไรนะ ของ Brembo ก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีนึงเพราะปีหน้าผมก็มีแผนว่าจะใส่ปั๊มบนอยู่ แต่น่าจะเป็นช่วงแบบปลายปีอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมต้องดูค่าใช้จ่ายก่อนเพราะผมไปคำนวณมาแล้วก็ประมาณ30,000 กว่าบาทนะครับ ไล่สายใหม่ด้วยทั้งระบบเลย แต่ข้างล่างผมว่าจะใส่เป็นปั๊มเดิมนะเพราะว่า เอาสวิตช์ง่ายไว้ก่อน เพราะว่าหลักๆที่มันจะพังง่ายๆก็จะเป็นปั๊มล่างครับที่ต้องค่อนข้างที่จะแบบ sensitive หน่อยเพราะมันต้อง service ตลอดเวลานะไม่เหมือนปั๊มบนปั๊มบนมันก็แค่เปลี่ยนน้ำมันเบรกมันก็ โอเคแล้วอ่ะ มันไม่เหมือนข้างล่างข้างล่างมันต้องคอยเอามาล้างอัดจระบีอะไรอีก ก็อาจจะแค่ข้างบนนะครับ นี่รถติดมากเลย เหมือนจะมีบอกด้วยนะข้างหน้าที่หน้าจอ เป็นแถบเส้นสีแดงข้างหน้า ไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่า แต่อันนี้ก็มีแจ้งเตือนนะครับว่าตรงไหนมีกล้องตรวจจับความเร็วนะครับเขาก็จะระบุมาให้ อย่างเขตเมืองก็จะมีแจ้งเตือน60กับ80กิโลเมตรนะครับไม่เกินนี้ ตอนแรกก็จะกะเอาไปเอาพอซ่าแหละแต่แบบ มีหน้าจอแต่ว่ามันเปิดแมปไม่ได้ก็เลยไม่เอา แล้วก็ไปจุกจิกเรื่องบางอย่างที่มันไม่น่าจะจุกจิกก็ต้องจุกจิกก็เลยว่าไม่เอาดีกว่า แล้วก็เรื่องอะไรนะช่วงล่าง แผงคอชั้นเดียวอย่างเงี้ยก็เลยว่าตัดจบเลยครับตอนแรกก็โอ้โหคำนวณดิบดีเลยของเติงของแต่ง ยอดเงินว่าเราจะต้องออก ใช้งบเท่าไหร่อะไรยังไง ไปมาเจอ XMAX เข้าไปโอ้ เอา XMAX เหมือนเดิมเลยแต่เครื่องติดอย่างเดียวเครื่องยนต์แม่ง